สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ Talking Thailand นะคะวันนี้พฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม 2563 อยู่กับอาจารย์วิโรจน์พี่แขกคำผกาดิฉันพัชยาค่ะวันนี้ถ้าใครติดตามรายการของ Voice TV ตลอดทั้งวันเนี่ยจะเห็นว่าพิธีกรทุกท่านใส่เสื้อแบบนี้เป็นเสื้อครบรอบ
11 ปี
11 ปีของ Voice TV นะคะแล้วก็ตอนนี้เราเปิดขายใน shop.voicetv แล้วคุณผู้ชมสามารถเข้าไปคลิกแล้วก็เอาเลือกใส่ตะกร้าซื้อได้ตัว
นะฮะ
ค่ะ
ละ
นะ
300 บาทค่ะอาจารย์
นี่ผมก็ใส่ตอนมาหลายวัน <laughs> แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้ตัวเนื้อผ้ามันดีมากๆเลย
นุ่ม
นี่ขนาดผมใส่ซักใส่ซักใส่ซักเนี่ยสีก็ยังไม่ซีดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
สี
เนื้อผ้าค่อนข้างหนาอยู่
เป็นสีกรมท่าที่ฉันใส่อยู่แล้วก็
สีกรมท่า
ของแขกเป็นสีดำ
ที่พี่แขกเป็นสีดำนี่จะใส่แบบเป็นเสื้อยืด ธรรมดาแบบนี้หรือว่าใส่แบบที่พี่แขกใส่สูททับใส่ไป
ค่ะ
นะฮะ
ทำงานได้ด้วยที่อาจารย์วิโรจน์ใส่
ได้อยู่ ได้อยู่
จะบอกว่านานๆจะเจอเสื้อยืดที่สามารถใส่กับแจ็คเก็ตแล้วมันลายมันเป็นกราฟิก
ก็สวยดี
ใช่
ที่ดูดี
ฮะ
คือดูแฟชั่นเลยอะพอใส่กับแจ็คเก็ตอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ราคาเข้าใจว่าอยู่ที่
เก๋เลย
300 บาท
300 บาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าเรามีขายอยู่2สีนะ
ใช่ค่ะ
มีสีกรมท่ากับสีเทา
ใช่ค่ะ
นะฮะ นะ
พูด
เข้าไป
สรุป
กันอย่างตรงไปตรงมามากกว่านั้นก็คือถ้าอยากสนับสนุนเราก็ซื้อเสื้อค่ะ
นะ ครับ
ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันมีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่สั่งจองได้นะคะสำหรับหนังสือ 88 ปีประชาธิปไตยค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วก็วันนี้เริ่มส่งไปให้คุณผู้ชมที่จองไว้แล้วนะคะ
นะฮะ นี่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าทุกกล่องเนี่ยนะครับจะมีเลขเป็น limited edition อยู่นะครับพูดง่ายคือตีตัวเลขให้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะนี่ลักษณะแพ็กเกจที่จะส่งไปให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านในฉันเปิดให้ดูอันนี้เป็นแพ็กเกจด้านนอกนะคะด้านในค่ะ ก็จะมีหนังสือแบบนี้
โปรเทคไว้อย่างดีแล้วก็ด้านในก็ห่อพลาสติกไว้ด้วยนะครับ
ในหนังสือที่เสร็จแล้ว ใช่นี่คือห่อพลาสติกแล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้ เพื่อเป็นการให้ปลอบใจคุณผู้ชมที่อาจจะล่าช้าไปสักนิดนึงด้านในก็จะมีโปสเตอร์ 88 ปีประชาธิปไตยพร้อมกับลายเซ็นของพิธีกร Voice TV ส่งไปให้คุณผู้ชมด้วยนะคะก็รอรับกันได้เลยค่ะส่งตรงให้ถึงที่บ้านเลยสำหรับคนที่จองไว้
นะฮะ นะครับ ใครสั่งหนังสือไว้ก็รอรับหนังสือใครสั่งเป็นเซ็ตก็เข้าใจว่าน่าจะ
ไปพร้อมๆกันใช่ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็ทยอยส่งกันแล้วเนาะ
นะ
ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยคือ 2,475 เล่มใช่ไหมคะหนังสือเป็น Limited Edition
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะตีตัวเลขตรงนี้อย่างที่บอก
ใช่ครับ ตีเลขไว้ให้
ใครได้เล่มที่ 2,475
โอ้โห นะ
น่าสนใจ
<laughs> นะ
<laughs> ค่ะรอรับกันนะคะ
ถ้าได้แล้วก็ถ่ายส่งมาให้หน่อย <laughs> ให้เราดูหน่อยนะ
ถ่ายรูปแท็กมาให้เราดูหน่อยนะคะ
นะ
แต่เสื้อสวยจริงๆนะ
เนี่ยพอใส่สูทเข้าไปแล้วก็เก๋เลยใช่ไหมคะ
นะ ค่ะ
นะฮะ
ขายของตลอดไป
นะ
ตลอดไปและตลอดเวลา
ค่ะ
เราไปเข้าข่าวกันนะคะ ที่เราเข้ารายการเช้าวันนี้เนี่ยเป็นคำแถลงการของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ว่าเราไปกันที่วันนี้ที่มีการถ่ายรูปคณะรัฐมนตรีกันก่อนค่ะถ่ายรูปกันชื่นมื่นเลยครม.ประยุทธ์2นะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ นัดประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะเลื่อนจากวันอังคารมาเป็นวันพฤหัสบดีนะคะประชุมนัดแรก ได้นัดถ่ายรูปรวมตามธรรมเนียมเราก็จะได้เห็นนะคะใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
นะฮะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่านายกเนี่ยมีหยอกล้อกับพลเอกประวิตรด้วย
ว่าอะไรฮะ
ว่าใส่เครื่องประดับอะไรมา
อ๋อ เดี๋ยวยุ่ง
ใช่คือก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมคะตอนนั้นที่ท่านพลเอกประวิตรยกมือขึ้นมาบังแดดน่ะ
เดี๋ยวยุ่งนะฮะ ใช่ บังแดดไงนะฮะก็เลยเห็นริชาร์ดมิลนะครับ
นาฬิกาน่ะ
นะแล้ววันนี้สรุปคือพลเอกประวิตรตอบว่ายังไง คืนเพื่อนไปหมดแล้วหรือเปล่า
นะ <laughs> ไม่แน่ใจในรายการข่าวไม่ได้บอก
แต่ถ้าเขาหยอกล้อกันได้ด้วยเรื่องพวกนี้อ่ะแปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกเลยว่า
นะ
มันบาดใจประชาชน
เป็นประเด็นใช่
คือ
นะฮะ
ความที่มันสำหรับประชาชนอะเรารู้สึกว่ามันบาดใจเรามาก
ครับ
กับ การลงเอยของคดียืมนาฬิกาเพื่อนน่ะแต่ว่าในหมู่พวกเขากันเองเนี่ยเขาสามารถเอาเรื่องนี้มา
ฮะ
หยอกล้อ
ก็ต้องยอมรับในวัฒนธรรมของข้าราชการชั้นสูงโดยเฉพาะบรรดาทหารมันก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่ามันจะมีการรับลักษณะเป็นกิฟต์ที่ค่อนข้าง
ขำขัน
มีมูลค่าสูงกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาก็ไม่แปลกฮะเวลาเราจะเห็นท่านพวกนี้แต่งตัว private เนี่ย โอ้โหข้าวของแบรนด์เนมนี่ราคาสูงมากนะ
คือรับอะไม่ว่าแต่เมื่อโดนจับได้อะคือแต่อันนี้คือไม่มีความละอายอะ
นะ
แต่พลเอกประวิตรนี่ในฐานะอาวุโสนะคะก็จะรัฐมนตรีทุกท่านก็จะเข้ามา
นะ แต่ที่เป็นไฮไลท์อีกแบบหนึ่งก็คือภาพนะฮะของคุณอนุชานาคาสายนี่ไงนะฮะก็ซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรี
ไหว้ ค่ะ เนี่ยค่ะ
ก้มกราบแทบตักนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโทษนะพลเอกประวิตร
กราบแทบตักเลย พลเอกประวิตร
นะฮะวงษ์สุวรรณ
เป็นภาพ เป็นภาพนิ่งที่
มีภาพท่านอื่นๆอีกมีอาจารย์เนกไปไหว้อาจารย์วิษณุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีการแชร์
ก็ดูแกลเลอรี่ภาพใน
นะ
เพจของ Voicetv ได้มีภาพค่อนข้างครบนะคะแล้วมันก็สะท้อนอะไรเยอะมากนะคะว่าเก้าอี้นี้ท่านได้แต่ใดมา
นะ นะฮะ ใช่ ใช่
<laughs> ได้แต่ใดมาก็ไปกราบคนนั้น
นะฮะ แล้วเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องของ ระบบอุปถัมภ์
ใช่ใช่
มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการเฟ้นเลือกนะครับบุคคลที่มีศักยภาพนะครับให้เข้ามา บริหารจัดการงานของประเทศและที่ผมเสียดายมากแล้วแอบโกรธนิดนึงอ่ะคือเราเห็นภาพหลายท่านที่เดินมาเนี่ยบางท่านนี่แทบไม่มีผลงานเลย
ใช่
นะฮะและสิ่งที่วันนี้เราน่าจะเห็นก็คือ นายกมีความกล้าในการประมอโดยเอาคนที่ไม่มีศักยภาพนั้นออกไป นะฮะแล้วก็เอาคนที่มีความรู้ความสามารถมากกว่านี้นะครับให้เข้ามาดำรงตำแหน่งแทนอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงคนนอกนะผมหมายถึงคนที่อยู่ในพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยแหละที่รวมกันเป็นรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนมีศักยภาพสูงกว่าหลายท่านที่ปฏิบัติหน้าที่มาเกือบปีแล้วแทบไม่เห็นผลงานเลยเนี่ยมีอยู่จริงนะ ต้องควรจะกล้ามากกว่านี้นะครับไม่ใช่แค่คิดถึงเสถียรภาพของเก้าอี้ตัวเอง
ค่ะ แต่
เพียงอย่างเดียว
วันนี้ที่นายกรัฐมนตรีมีการปรับคณะรัฐมนตรีมาด้วยมือตัวเองแล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกันในวันนี้นะคะดูเหมือนนายกก็ ไม่รู้มีความรู้สึกอย่างไรแหละแต่ว่านายกเหมือนเปรยๆอยากจะให้ นำมาทำเป็น MV ไหนๆก็ถ่ายรูปร่วมกันแล้ว
ทำ MV
ใช
ฮะ
เพื่ออะไรคะ
่
เรามีความบันเทิงไม่พอเหรอคะประเทศนี้อย่าให้เราต้องบันเทิงมากไปกว่านี้กับ MV ของพวกท่าน
พี่แขก แต่
วันนี้แค่นั่งดูแกลเลอรี่ภาพที่ นะคะลุกๆนั่งๆกันอย่างทุลักทุเลเนี่ยมันก็มากพอแล้วค่ะ
นะ แต่พี่แขกมันก็ยังดีกว่าแกแต่งเพลงใหม่ออกมาอีกนะอะไรจะเซ็งกว่านั้นอีก
เดี๋ยว MV มันก็เปลืองเงินภาษีประชาชนอีกนะคะ
นั่นแหละ
คือสั่งทีมงานทำเล็กๆน้อยๆเอาภาพที่ถ่ายวันนี้นี่แหละมาแปะแปะแปะใส่กันท่านว่าอย่างนี้
นะฮะ นะ
คือไหนๆก็ถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็เลยบอกทีมงานนำเพลงเข้าไปสักเพลงแล้วก็บอกว่าเรารู้ถึงจะไม่มีใครรู้ก็ตามเรารู้ตัวเราเองว่าเราทำอะไรไม่ทำอะไรอะไรดีอะไรไม่ดีเรารู้ทั้งหมด
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับการที่คุณมาดำรงตำแหน่งเนี่ยนะฮะเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยมันไม่ได้ดำรงตำแหน่งเพื่อฟีดอีโก้ตัวเองนะฮะว่าผมรู้ว่าผมดีไม่ดีมันเป็นหน้าที่ประชาชนที่ต้องตัดสินหรือว่าคุณทำงานมีประสิทธิภาพแค่ไหนแล้วคุณต้องฟัง แน่นอนคุณทำงานต้องมีความอดทนต้องมีความรอบรู้ต้องฟังคนรอบด้าน และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องฟังประชาชนเพื่อที่จะมาดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันตอบสนองความต้องการหรือไม่ไม่ใช่วันๆจะมาฟีดอีโก้ฮะคือปลอบใจตัวเองอย่างเดียวว่าผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีจะทำงานเละเทะไร้ประสิทธิภาพแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเหรอ
แล้วพอสั่งบอกว่าเอาเพลงไหนสักเพลงเข้าไปเนี่ยทีมงานที่นายกเขาสั่งไปเขาก็เลยเอาเพลงคนดีไม่มีวันตายแล้วก็เอาภาพครม.วันนี้ค่ะไปแปะใส่เอา
โห
คนดีไม่มีวันตาย
ไว้ ใช่
ทีมงานเขามาชดหรือ ทำไมทีมงานทำอย่างนี้คะ
นะฮะ
ทีมงานคะ ถ้าแขกเป็นพลเอกประยุทธ์แขกจะมีความไม่ไว้วางใจทีมงานหนักมากอะสำหรับการเลือกเพลงคนดีไม่มีวันตายมาใส่ไว้ใน
ใช่ไหม
MV เนี้ยกับภาพทุกภาพอะค่ะที่เราได้ในวันนี้นะคะ
นะฮะ
แล้วก็ตลกดีเนาะคือคนอื่นไม่รู้ว่าเราดีหรือเปล่าเรารู้ก็พอแล้ว
แล้วก็ นะ ใช่ใช่แบบนี่มันตลกอ่ะมันเป็นวิธีคิดที่ตลกมากเลยแล้วก็หลอกตัวเองไปเรื่อยๆไปวันๆแบบนี้นะฮะแต่ที่น่าสนใจอีกเรื่องนะนี้ไม่ได้อยู่ในเนื้อข่าวนะ
ค่ะ
เผอิญผมตกใจมีคนแชร์ภาพฮะ ถ้าอาจารย์นฤมลไม่ใส่บิ๊กอาย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ใส่ชุดข้าราชการสีขาวแล้วไม่ใส่บิ๊กอายแกเปลี่ยนไปเลยนะพี่แขก
ใช่ ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมา ใช่ดูภูมิฐานขึ้นเลยใช่ไหมคะ
แขกไม่ค่อยสนใจเรื่องบิ๊กอายแกเท่าไหร่แขกสนใจว่าแกจะมีความสามารถในการนั่งรัฐมนตรีช่วยแรงงานแล้ว
ทำอะไร
แขกถามมากไปกว่านั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานเนี่ยมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นนะเอามาแปะตรงนี้เหมือนอะไรรางวัลปลอบใจเหรอนางงามมิตรภาพอะไรอย่างนี้
ใช่ ประมาณนั้น
ค่ะ รอดูแล้วกันเห็นว่า วันพรุ่งนี้กระทรวงแรงงานจะ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานที่ทั้งสองคนจะเข้ากระทรวงนะคะ การแบ่งงานบ้างคือครม.ที่นายกรัฐมนตรีได้ปรับขึ้นมาเนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องการแบ่งงานนะคะโดยแบ่งงานและมอบหมายนโยบายของรัฐบาลในปีที่2และนโยบายทั่วไปของนายกให้ครม.ชุดใหม่สอดประสานยุทธศาสตร์ชาติระยะที่1ที่เป็นแผนแม่บททำงานแต่กระทรวงแล้วก็ปรับเปลี่ยนรายละเอียดการจัดทำโครงการงบประมาณให้เหมาะสมกับสถานการณ์โควิดด้วย
นะฮะแล้วก็มีการตั้งคณะนะครับทำงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงคณะกรรมการที่ปรึกษาราชการจังหวัดเพื่อช่วยพิจารณาโครงการให้เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนโดยทำงานร่วมกับรองนายกและรัฐมนตรีที่รับมอบหมายในการดูแลงานในแต่ละพื้นที่ถ้าให้ผมดูง่ายๆก็คือสร้างกลไกกระบวนการทับซ้อนใช่ไหมฮะหน่วยงานราชการเดิม
ค่ะ
กระทรวงเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันซ้อนทับหนักกันขึ้นไปอีก
อยู่ๆก็มีอันเนี้ยเขาพูดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะว่าเขาอยากให้มีคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อให้มาดูโครงการไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจอะค่ะไอ้เงิน4
นะฮะ อ่า
แสนล้าน5 แสนล้านอะไรนั่นน่ะที่ลงไปแล้วก็แบบก็เกิดคำถามกันว่าเอ้ยเรารู้ได้ไงว่าโครงการไหนมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นแล้วก็เลย
อ่า อ่า
เนี่ยค่ะไอเดียกระฉูดขึ้นมาว่าควรจะมีคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ว่าแล้วตอนนั้นเราเคยทักท้วงกันไปจำได้ไหมคะว่าเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอยู่แล้ว
นะฮะ นะ ใช่ฮะ อืม
ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะคุณถามท้องถิ่นก็ได้
ก็ให้เขาทำฟังก์ชันซะ นะฮะ
แต่ว่าก็สุดท้ายก็มีมาจริงๆค่ะ
แล้วก็ที่น่าสนใจคือมอบหมายนะครับงานให้ครม.ด้านเศรษฐกิจเรื่องสำคัญคือแก้ไขปัญหารายได้ของประชาชนที่ลดลงนะครับปัญหาตกงานการช่วยเหลือ SME การส่งออกและการท่องเที่ยวที่ต้องเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวของคนในประเทศซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับประเทศจีนนะ
<laughs> หัวเราะเลย
นะฮะแล้วก็เมื่อถามถึงการแต่งตั้งโฆษกรัฐบาลคนใหม่นายกระบุว่าก็ผมไงนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นโฆษก
เป็นโฆษกเอง
นะฮะ
เ
ด้วยเป็นนายกเอง
โอ
อง
ด้วยเหรอคะ
้ละฮะโอ้จะรับตังกี่ทาง
นี่มันมีแคนดิเดตอยู่ระหว่างคุณอนุชากับคุณไม่ใช่คุณอนุชานาคาศัยนะคะคุณอนุชาจำนามสกุลได้ไม่แม่นแต่ว่าแล้วก็คุณธนกร
ค่ะ
อันนี้ที่เขาลือกัน
ค่ะถ้าได้
นะฮะ
ค่ะ
คุณธนกรนี่จะดีมากเลยแขกเชียร์ให้เป็นคุณธนกรมาเป็นโฆษกของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่เรื่องรองนายกการแบ่งงานเนี่ยนะคะลองมาดูกันค่ะว่ากระทรวงไหนจะไปอยู่ในมือรองนายกคนไหนบ้างพลเอกประวิตรเนี่ยตอนแรกมีข่าวลือว่าจะโยกไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่าแต่ไม่นะคะยังเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้วก็กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยด้วยกระทรวงดิจิทัลด้วยค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงแรงงานด้วยนะคะสำนักข่าวกรองสำนักงานสภาความมั่นคงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็อยู่ในมือพลเอกประวิตรนะคะ รองนายกวิษณุค่ะดูกระทรวงยุติธรรมแต่ว่ายกเว้น DSI ดูกระทรวงวัฒนธรรมด้วยดูกระทรวงศึกษาธิการด้วยแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมก็อยู่กับรองนายกวิษณุนะคะกรมประชาสัมพันธ์ก็อยู่กับรองนายกวิษณุค่ะ คุณอนุทินค่ะ
คุณอนุทินก็เหมือนเดิมฮะกำกับนะครับดูแลการท่องเที่ยวและการกีฬานะครับคมนาคมและสาธารณสุขคุณจุรินทร์กำกับดูแลกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ส่วนคุณดอนประมัติวินัยนะครับกำกับดูแลกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
อืม
วันก่อนไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คือคุณสุพัฒน์พงศ์นะครับก็กำกับดูแลกระทรวงการคลังและพลังงานอันนี้ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยคือคุณสุพัฒน์พงศ์เนี่ยเขาทำงานทางด้านพลังงานมาก่อนแล้วจะเอาพลังงานมาไขว้ให้มาดูกระทรวงการคลังอันนี้ผมงงมากอะ
ในฐานะรองนายก
นะก็คืออ๋อ
ดูแลกระทรวงการคลัง
ตั้งให้มันดู ว่ามีอะไรทำอะไรอย่างนี้แหละฮะ
ไม่รู้ค่ะงงคือยังไงก็
นะ
ทำไมงานทุกอย่างมันไม่จบที่รัฐมนตรีประจำกระทรวงนั้นๆน่ะมันมาอยู่ภายใต้การกำกับของรองนายกอีกทำไม
ใช่ นะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีการวางงานแบบนี้
ไม่พอเดี๋ยวซ้อนอีกฮะเดี๋ยวมีอีกคณะกรรมอีก2คณะกรรมการชุดบิ๊กตู่และคุณไพรินทร์อีกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะอืม
โดยคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงผลการประชุมครม.มีมติให้แต่งตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
ค่ะ
นี่คือสบค ทางด้านเศรษฐกิจละฮะ
ใช่ค่ะ
สบส
สบส รวบอำนาจกันเข้าไปอีกนะฮะ <laughs> แล้วก็แบ่งคณะกรรมการออกเป็น2ส่วนโดยส่วนแรกเป็นคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจัดทำข้อเสนอวางกรอบแนวทางการดำเนินเศรษฐกิจจากหน่วยงาน อ้าวแล้วที่ผ่านมาหน่วยงานมันไม่ได้ทำงานละฮะ <laughs> อันนี้งงไงนะและ2กำกับดูแลควบคุมนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ22คนประกอบไปด้วยนายกเป็นประธานนะครับแล้วก็มีรองนายกต่างๆที่รับมอบหมายมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆอีก11กระทรวงเป็นต้นส่วนอีกชุดนะฮะก็คือคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการทางเศรษฐกิจมีหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเร่งรัดการทำงานของหน่วยงานต่างๆโดยมีอนุกรรมการขึ้นมาอีก3ชุดได้แก่อนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะระยะเร่งด่วนอนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะบริหาร ในเศรษฐกิจนะฮะส่งเสริมการลงทุนระยะปานกลางและระยะยาวและอนุกรรมการวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจรายสาขาเพื่อเสนอแนะในรายสาขาที่มีเอกชนเป็นคณะทำงานด้วยกรรมการชุดนี้มีนายพารินชูโชติถาวรนะอดีตรัฐมนตรีช่วยเป็นประธานก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีไม่เอาแต่มาครอบในลักษณะแบบนี้แทน
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทุกวันนี้นะฮะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือที่ทุกคนเขาเรียกร้องหมดนะทั้งฝ่ายเอกชนฝ่ายประชาชนคือพวกคุณทำงานช้า
ค่ะ
ทำงานช้ามากทุกอย่าง delay ไปหมดนะอย่างเมื่อสักครู่นี้ดูนโยบายที่ท่านนายกพูดในตอน6 โมงเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราพูดกันมาเป็นเดือนๆแล้วอ่ะมันเพิ่งเข้าสมอง <laughs> และส่วนหนึ่งที่มันเป็นปัญหาเพราะระบบราชการมันทับซ้อนมันล่าช้ามันไม่มีประสิทธิภาพ แล้วสิ่งที่คุณแก้ปัญหามันก็คือคุณก็ไปสร้างระบบราชการทับซ้อนมันขึ้นไปอีก
ตั้งคณะกรรมการจนเราจะจำไม่ได้แล้วว่ามีคณะ
โอ้
จำไม่ได้แล้ว
กรรมการชุดไหนกันบ้าง
นะฮะ คือผมคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยว่าอะไรรู้ไหมฮะ
แล้ว <coughs> หางานทำ
เขาเรียกว่าเป็นหางานทำให้พรรคพวกอันนี้ผมสรุปได้จริง
หาตำแหน่ง
ฮะ
หาที่อยู่ที่นั่งที่ห้องทำงานให้
ใช่ฮะแล้วพอเราย้อนกลับไปเนี่ยมีการตั้งตลอดนะมีสบคก็มีกลุ่มเศรษฐกิจมีนู่นมีนี่มีหมอเหรียญทองด้วยที่มีอยู่อันนึงมีอาจารย์วีระธีรพัฒน์ทำอะไรบ้างแล้วก็เอาไอ้พวกนี้สอดแทรกกันเข้าไปอีกก็แปลว่าเลี้ยงดูปูเสือพวกนั่นแหละฮะ
แล้วนี่คือมีศูนย์เศรษฐกิจ2ชุดแบบนี้แล้วนายก
ใช่
ก็เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเองด้วยหรือเปล่า
ใช่ไง
อีก section หนึ่ง
ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูกรรมการของคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการเศรษฐกิจนะคะมีผอ.สำนักงบมีเลขาธิการ BOI มีเลขาสภาพัฒน์แล้วก็ปลัดกระทรวงต่างๆแล้วก็มีผู้ว่าแบงค์ชาติมาอยู่ตรงนี้ด้วยคำถามของแขกก็คือว่าองคาพยพของการทำงานและคณะกรรมการต่างๆทั้งหมดเหล่านี้มันไม่ใช่องคาพยพที่มีอยู่แล้ว
อืม
ในครม.ปลัดกระทรวงและข้าราชการรวมทั้งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานแบบเทคโนแครตอย่างเช่นสภาพัฒน์มันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วเหรอ
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
งานปกติไม่ทำกันเหรอ
ใช่สินั่นไงหรือไม่ก็จัดใหม่ในความหมายที่ว่าอะไรที่มันเป็นกรรมการเดิมเป็นชุดเดิมที่ไม่ work ปรับเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยเราเข้าใจได้ประเด็นคืออันเก่าก็อยู่และสร้างอันใหม่ขึ้นมาซ้อนซ้อนซ้อนกันไปเรื่อยๆ
แล้วอันใหม่ก็คืออันเก่า
ใช่
อันใหม่ก็คือคนเก่าด้วยนะเพียงแต่ว่าเพิ่มตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า อ๋อ แหม
ตำแหน่งผอ.
อ่า
นู่นนั่นนี่คณะกรรมการอนุกรรมการ
นะฮะ จะได้แบ่งเบี้ยกันไปว่างั้นอ่ะ
แล้วพวกกกร.อะไรต่างๆพวกนี้ก็มีใช่ไหมคะ
ก็มีอยู่แล้วฮะกลอ
ไม่ตอนนี้มันก็
รออะไรก็มีอยู่แล้ว
แล้วแขกถามว่าอย่างสภาพัฒน์อะมาอยู่ในคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอะ
อ่า
แล้วตกลงหน้าที่เดิมของสภาพัฒน์อะไม่ได้มีหน้าที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรอ คือไม่เข้าใจมันเหมือนตั้ง
ใช่
มีรัฐบาลแล้วก็มีหน่วยราชการใช่ไหมคะมีองคาพยพของราชการกอไก่แล้วก็มีองคาพยพของราชการขอไข่แล้วก็มีองคาพยพของ ราชการคอควายแล้วก็กอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยก็ซ้อนทับกันแบบมองไม่เห็นน่ะนึกออกปะ ซ้อนทับกันอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคือดูอย่างเงี้ยเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นน่ะแต่ดูด้านข้างอ่ะมีกระดาษอยู่10แผ่นแต่ว่า
มีเยอะเลย
ซ้อนทับกันแนบสนิทอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแตกต่างเลยกับไอ้
ใช่
รัฐราชการซ้อนรัฐราชการซ้อนรัฐราชการขึ้นมาแล้วมิหนำซ้ำนะคะมันเหมือนใช้หนึ่งคนน่ะนั่ง5ตำแหน่งและกินเงินเดือน5 ตำแหน่งอ่ะ
ใช่ ใช่ นี่แหละนี่คือปัญหาแล้วคำถามก็คือว่าถ้าคุณจะให้คนเหล่านี้คิดทุกอย่างให้คุณหมดจะมีคุณไปทำไหมอ่ะ ถูกไหมโดยในทั่วโลกเนี่ยประชาชนเขาเลือกนักการเมืองขึ้นมาเพราะเขาเชื่อว่านักการเมืองมีวิสัยทัศน์ถูกไหมฮะมีสิ่งที่ผูกโยงกับเขาและทำสนองตามความต้องการของประชาชนและประโยชน์สาธารณะเพราะฉะนั้น vision ของนักการเมืองเนี่ยมันจะต้องถูกสั่งลงไปสู่ระบบราชการและมันจะต้องถูกปฏิบัติออกมาแต่นี่กลับกันเลยฮะกลายเป็นนักการเมืองเหมือนถูกค่อยๆ พุชออกไปแล้วก็พยายามที่จะให้ระบบราชการเนี่ยเสนอแนะอะไรขึ้นมาแล้วนึกจะเลือกทำอะไรก็ทำ
ใช่ นักการเมืองเหมือนเป็นแค่ผู้กำกับดูแล
สแตมป์อะสแตมป์
เป็นคนสแตมป์ส่วนงานริเริ่มงาน initiate ต่างๆเนี่ยเป็นการริเริ่มจากหน่วยงานราชการซึ่งอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่ามันจะไม่เกิดนวัตกรรมแล้วมันจะไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์หรือการทำนโยบายที่มัน
ไม่มีนะ ฮะ แล้ว ฮะ
proactive เลยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้รัฐราชการซ้อนรัฐราชการซ้อนรัฐราชการแบบนี้ก็คือ ต่อไปอะค่ะหาคนรับผิดชอบไม่ได้
ใช่
ถามว่าเอ๊ะเศรษฐกิจอะมันไม่ขับเคลื่อนเลยโทษใครดีกระทรวงการคลังก็บอกว่าก็ไปโทษกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็บอกว่าก็ไปโทษสบสสิ
มันโทษไม่ได้ ใช่สิ ฮะ
สบสก็บอกว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่างานนี้เป็นงานที่รัฐมนตรีคลังเขา รับผิดชอบไปคือนึกออกว่าต่อไปอ่ะเราจะตรวจสอบไม่ได้เลยนะว่าใครต้องมี accountability ต่อนโยบาย
แล้ว อ่า ใช่ใช่
และ
และตรรกะของ
งาน
ข้อเสนอ
เขาคืออะไร
ชิ้นไหน
ต่าง
รู้ไหมฮะ
ข้อเสนออะไร
สุดท้ายแล้วไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะพี่แขกแม้จะโยนกันไปโยนกันมาเพราะตรรกะเขาคืออะไรรู้ไหมฉันทำตามกระบวนการครบถ้วนแล้วเป้าหมายไม่ทัน
ใช่ แล้วก็จะโยน ใช่ แล้วฉันทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ๆนึกย้อนไปถึงตอนสบคสิคะ
อ่า
ใช่
ฮะ
ที่ สั่งเปิดอันนี้ปิดอันนี้มีปัญหาอันนี้มาก็โยนกันไปโยนกันมาจนเราไม่รู้ว่ามันริเริ่มที่ใคร
ใช่ ใช่
นะฮะ
แล้วเริ่มจบที่ใคร
ใช่
นะฮะ
ค่ะส่วนคุณสุพัฒนพงษ์ในฐานะรัฐมนตรีใหม่นะคะปฏิบัติภารกิจแรกที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวถามเลยค่ะถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะในฐานะที่เป็นรองนายกที่คุมทั้งกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพลังงานเองด้วยเนี่ย คุณสุพัฒนพงษ์บอกว่าเป็นที่เข้าใจกันดีว่าทุกคนคาดหวังว่าจะมีมาตรการใหม่ๆมารองรับแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดขอรอความชัดเจนสัปดาห์หน้าค่ะ
ยังไม่ทันตั้งตัวแล้วไข่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะบอกว่าคุณสุพัฒนพงษ์ค่ะบอกอย่างนี้ขณะที่นายกมาทาบทามไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดของการปฏิบัติหน้าที่
โอ้ครับ ครับ
เป็นเพียงการพูดคุยกว้างๆโดยเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเข้าใจปัญหาและเชื่อว่าหากมีโอกาสช่วยประเทศชาติก็จะยินดีพระเจ้าช่วยโปรดเห็นใจชะตากรรมของประชาชนด้วยค่ะ
นะฮะ ฮะ
เราไม่ได้ต้องการให้คนน่ะ เข้ามาเหมือนแบบอะไรที่ช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือถ้าผมทำได้ผมก็จะทำไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้ต้องการอาสาสมัครค่ะ
จริงๆ
อืม
คนที่จะมานั่งบริหารประเทศตอนนี้ต้องเป็นคนที่มีกัตส์มีกึ๋นมีมาตรปรารถนามีแผนมีหนทางมี passion มีความฝันว่าฉันประเทศชาติมันมีปัญหาหนักหน่วงขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ฉันจะไม่มีใครอีกแล้วที่ทำได้
จริงๆวันแรกของการทำงานถามวิสัยทัศน์เบื้องต้นควรจะตอบเลยเนาะ
ต้องตอบได้เลยเพราะไม่ใช่ว่าเพิ่งมารู้ว่าต้องรับตำแหน่งวันนี้
ใช่
ไม่ใช่อาจารย์วิโรจน์ตรงกันข้ามก็คือ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสมันจะได้ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยคนเราถ้ามันเป็นคนดีหวัง
อ่า
คนด
ดีต่อประเทศชาติเขาให้โอกาสมามันก็ควรจะลองดู
ี
อ่าฮะ
เราไม่มีเวลาให้ใครมาทดลองเล่นขายของในครม.
ใช่ โอ้โหแล้ว
นี่คุณ
อีกแล้ว
ไม่พอ
สุพัฒนพงศ์
ค่ะ
ไป
บอกว่าครั้งนี้ถือเป็นความท้าทายแบบใหม่ด้วยนะทดลองใช่ไหม
ท้าทายแบบไหม
อ่ะ
เนื่องจากต้องปรับจากการทำงานจากเอกชนมาเป็นราชการจะพยายามทำนะคะจะพยายามทำ
แล้วไม่พอเจอประโยคถัดไปฮะผมช็อกเลยฮะ เชื่อมั่นนายกฮะทั้งในฐานะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจและหัวหน้ารัฐบาล
และเชื่อมั่นในครม.ทุกคน้ส่วนครม.จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในสายตาโลกหรือไม่คงเห็นเป็นที่ประจักษ์จากเรื่องโควิดค่ะที่ไทยสามารถจัดการได้ดีถือเป็นการพิสูจน์ว่าไทยดีและโดดเด่นกว่าอีกหลายประเทศ
โอ ย นะฮะ นะฮะ แล้วก็ประสาทหนักกันขึ้นไปอีกนะฮะดันไปพูดอีกว่าทุกคนต้องไม่ให้เกิดการระบาดของโรคอีกครั้งโทษครับเขาเลือกคุณมาไม่ใช่หน้าที่นี้
รัฐมนตรีพลังงานค่ะ
จะมาพูดเรื่องโรคทำไมคุณไปทำเรื่องพลังงานของคุณไป
ไอ้เรื่องที่เขาถามไม่ตอบ
เออ
เขาให้มาคุมพลังงานไปพูดเรื่องโควิด แล้วก็บอกว่าโอ๊ยจิตอาสามีโอกาสก็อยากทำเพื่อชาติบ้านเมืองถามประชาชนหรือยังว่าเขาอยากได้คนแบบ
นะ
อยากจะมาจิตอาสาทำเพื่อชาติบ้านเมืองไหมตอนนี้เราอยากได้คนดีมีฝีมือค่ะ
แล้วประเด็นเนี่ยนะ การจั่วไว้ก่อนว่าจิตอาสาแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าเวลาคนมาวิพากษ์วิจารณ์มาด่าเขาบอกนี่ผมเสียสละแล้วนะ
ใช
ทำคุณทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองนะพวกคุณนี่ไม่สำนึกกันเลยเนี่ย
่
เดี๋ยวคอยดูดิพอถูกด่านะเดี๋ยวนายกก็จะออกมาพูดแบบนี้
แล้วถ้า ทำอะไรสำเร็จก็คือแบบ
มีใครอยากทำงาน
ก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย
ผมไม่ใช่นักการเมือง
ก็แค่เขาให้โอกาสมาลองทำอ่ะก็โอกาสอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องลองอ่ะไม่เห็นมีอะไร
นะ
นี่ฟังการให้สัมภาษณ์เบื้องต้นนี้แล้วลงท้ายด้วยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะก็
แปลกเลย
ค่ะแนวทางเดียวกับนายกค่ะ
เอาอย่างนี้ คนที่พูดว่าเชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นอะไรอีกแล้วอะค่ะสำหรับดิฉันอะ
นะ
คือใครไม่เชื่อว่าคนที่เชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์อาจจะมีความสามารถนำพาประเทศชาติให้บรรลุจากวิกฤตปัญหาทุกอย่างที่มันรุมเร้าอยู่ในขณะนี้ได้แค่นี้ก็พิสูจน์เลยได้เยอะแล้วค่ะ
จริง นะฮะอย่างน้อยเนี่ย ควรจะพูดว่าอะไรรู้ไหม ท่านนายกเนี่ยอาจจะไม่มีสิ่งเรียกว่าความชำนาญในบางเรื่องเนี่ยผมยินดีเติมให้อย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ยังหล่อ นี่พูดแบบเชื่อมั่นนายกผมนี่แบบเอ้ย
คือเริ่มต้นมาก็เริ่มต้นด้วยการเฉลี่ยแล้วอะ
นะ
เฉลี่ยทุกเม็ดอะเฉลี่ยทุกรูขุมขนเลยอะ
ครับ นะฮะไม่ทราบว่าลับหลังนี้ไปกราบกันถึงไหนนะฮะ
โควต้านายกนะคะ <laughs> รัฐมนตรีคุณสุพัฒนาพงศ์ส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานอันนี้โควต้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกำชับให้รัฐมนตรีสามัคคีกันและก็เดินแนวทางทำงานเดียวกันโดยยึดยุทธศาสตร์ชาติเป็นหลักปัญหาเศรษฐกิจและคนว่างงานฟังวิสัยทัศน์เบื้องต้นของรัฐมนตรีแรงงานนะคะคุยกับสภาพัฒน์แล้วส่วนตัวเลขคนตกงานที่หลายฝ่ายกังวลว่ามีถึง 7-8 ล้านคนนั้นไม่จริงค่ะเป็นตัวเลขมโนเพราะตัวเลขจริงเนี่ยแค่ 2-3 ล้านคนเท่านั้นเอง
โอ้แล้วเราจะ ไปพูดกับ EIC ที่เขาเป็นศูนย์แบบศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วเขาทำตัวเลขแบบนี้ออกมานั่นคือข้อที่1เนี่ยคุณจะทำยังไง2ไอเขาเรียกว่าหลักการที่เราใช้ในการวัดการว่างงานคุณบอกว่าคุณทำงานแค่1ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นการจ้างงานแล้วคุณประสาทป่ะฮะ คือไอ ตัวเลขเนี่ยมันมาถึงแค่นี้พี่แขกเพราะว่ามันมีวิธีการวัดแบบของรัฐไทยอ่ะ
ใช่
ซึ่งมันมีปัญหามากและมันก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
คือขายพวงมาลัยวันละ2 ชั่วโมงก็ register ว่านี่ไม่ใช่คนว่างงานค่ะ
ก็ถือว่าได้งานมีงานทำแล้ว โอ้โหนะฮะส่วน
ค่ะแล้วก็บอกว่า
กองทุนประกันสังคมนะครับจะดูแลภาพรวมของผู้ใช้แรงงานในระบบทั้งหมดขณะที่เด็กจบใหม่มีตัวเลขว่างงานตกงานถึง
ค่ะ
500,000 คนนั้นกำลังพูดคุยกับ3กระทรวงคือกระทรวงศึกษากระทรวงอวและอุตสาหกรรมนะฮะและอาจจะถึงรัฐมนตรีคลังด้วยทั้งนี้มีนโยบายนะครับให้กรมจัดหางานออกไปดูงานเพื่อนำกลับมาที่ศูนย์อำนวยการแรงงานแห่งชาติที่จะตั้งขึ้นโดยจะทำหน้าที่ตนเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประธานและจะนำงานของทุกกรมมารวมกันนะฮะอ้าวป้าลำไยผมนะ
ค่ะ
เพื่อทำงานไปในทิศทางเดียวกันส่วนตัวไม่หนักใจนะฮะเพราะเป็นเรื่องที่ต้องเข้ามาแก้ถ้าทำไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดอันนี้ผมยังให้เกียรติคนอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
เนอะ
แกมาจากไหนไม่รู้ผมไม่รู้จักอะ
แต่ก็โชว์
นะฮะ
ถ้าทำไม่
วิสัยทัศน์แล้วก็มี
มันยังมีวิสัย
ได้ก็ออกไป
กรอบ
ทัศน์ถูกไหมฮะ แม้จะโอเคแขวะว่าคุณมโนแต่อย่างน้อยเอาปัญหาเป็นที่ตั้งและพยายามจะแก้ปัญหาบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าทุกคนต้องสามัคคีทุกคนต้องเชื่อผมอย่างเดียวอีก 20 ปีทุกอย่างจะดีเนี่ยอย่างน้อยแกก็ไม่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่ ทุกคนต้องเชื่อนายกค่ะไม่ใช่ทุกคนต้องเชื่อผมคุณสุพัฒนพงศ์เขาบอกว่าโอ๊ยมีความเชื่อมั่นนายกก็จบแล้วทำ
โอ้ my god
อะไรก็ได้